มาแล้วครับลำโพง aiwa นะครับที่ผมสั่งไปนะครับ เดี๋ยว นะฮะเราจะมาแกะกล่องกันดูนะครับตอนนี้จะเปิดให้ดูกันนะครับว่าซีลยังครบอยู่นะครับ ยังไม่มี ร่องรอยการถูกงัดแงะนะครับอันนี้ก็ถ่ายไว้เป็นหลักฐานให้ Lazada ดูด้วยนะครับนะ นี่ยังปกติดีอยู่นะครับ มาโบช่วยเขาหน่อย โบแกะให้เขาหน่อยกรีดหน่อย เรา stop เราจะไม่ stop เราจะถ่ายไปยาวๆเลยนะฮะก็ ดูแป๊บนึงนะครับแล้วเดี๋ยว
เอายัง
เอ้ยโบเอาด้านคมดิโบทำอย่างนั้นดิไม่ผ่ากรรไกรออกมา เอา
มีผลเลยนะ
ค่อยแกะ อย่าให้ยับมาก ครับเดี๋ยวเราก็จะ ถ้ามันสมบูรณ์นะครับผมก็จะทำคลิปต่อเนื่องไว้สำหรับการรีวิวลำโพงรุ่นนี้เลยนะครับ โบยกออกมาหน่อย เท่าที่ดูก็ไม่มีอะไร ผิดปกตินะครับเดี๋ยว โอเค นะซีลมาดีนะครับ โอเคแกะเลย นี่ โอ้ยอยากได้มานานแล้ว <laughs> โอ้ย นี่อะไรอ่ะ นี่อะไรเอ่ยเดี๋ยวก่อนโบใจเย็นๆนี่น่าจะเป็น
ไข่สั่ง aiwa ได้ไข่
เฮ้ย
นี่ไงรังไข่
หลอนนะ อันนี้ก็จะเป็นพวกถุงอุปกรณ์ที่เขาให้มานะครับนะอันนี้แกะกันบนที่นอนเลยครับอันนี้น่าจะเป็นใบรับประกันนะครับใช่ด้วยใบรับประกันสินค้านะครับ ว้าว มาแล้ว โบค่อยๆแกะถุงนี้ให้นั่นได้ไหม มาฉีกเลยเหรอ
หารอย
เฮ้ยโบมันมีปุ่มอยู่ตรงนี้อยู่เดี๋ยว คว่ำมันไม่ได้มันมีตรงนี้ไง นี่ มาแล้วครับ สวยงามครับใหญ่โบว่ามันใหญ่ไหม
เนี่ยกำลังดี
เหรอ มันก็นะ เดี๋ยวผมจะทำคลิปทดสอบนะครับนะฮะตอนนี้ก็คือสินค้าที่ได้รับมาสมบูรณ์นะครับไม่มี แตกหักตรงไหนนะครับ นะฮะ เดี๋ยวขอเชยชมก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวผมจะทำคลิปนะครับ การทดสอบคุณภาพเสียงของลำโพง aiwa รุ่นนี้นะครับรุ่นนี้ชื่อรุ่นอะไรเดี๋ยวผมจะ ใส่ชื่อ ครับนี่ก็ เป็นสายที่เขาให้มานะครับก็แพ็กเกจมาอย่างดีนะครับนี่ นะอันนี้ผมทำคนเดียวนะมืออาจจะช้าไปหน่อยนะ เดี๋ยว อ่ะปล่อยมันออกมาโอเคสายเก็บ
มันมาไวจังวะ
นี่ครับนี่ อันนี้ก็จะเป็นสายหิ้วนะครับเดี๋ยวให้ดูงานนะครับ ดูลายของเขา นะฮะ สัมผัสแรกที่เปิดมาเลยนะครับอ๋อนี่ มีปั๊มยี่ห้อที่ใต้สายนะครับนี่ครับ นี่ รุ่นนี้ชื่อรุ่นaiwa Retro Plus นะครับ Retro Plus 2นะฮะ สวยนะ งานค่อนข้างละเอียดเลยนะครับนี่นะครับแล้วในถุงนะครับจะมีใบรับประกันนะครับ แล้วก็ อันนี้จะเป็นสายชาร์จนะครับที่เขาให้มานะฮะ นะ ก็สัมผัสดีนะ นี่อันนี้ก็จะเป็นสายสำหรับต่อมือถือนะครับโดยที่ไม่ต้องใช้บลูทูธนะครับ หลังจากที่ผมได้มา ประมาณเกือบ2 เดือนแล้วนะครับ ตั้งแต่แกะกล่องวันนั้นนะครับ ก็กะจะรีวิวเลยแหละแต่ว่า รอใช้ไปสักระยะดีกว่าจะได้มารีวิวหลังการใช้งานไปแล้วด้วยนะครับ วันนี้ก็เลยมารีวิวหลังการใช้งานจริงเลยนะครับไปแล้วนะครับประมาณเกือบ2 เดือน นะครับ เดี๋ยวจะให้ดูปุ่มกดของทางด้านบนก่อนนะฮะ นี่นะครับเขาจะมีอยู่ประมาณ3ปุ่มนะครับนะจะมีตัวถอยหลัง เดินหน้าสำหรับไว้เลือกเพลงนะครับนะแล้วก็มีตัวเล่นตัวหยุดนะครับนะ สถานะแบตเตอรี่ก็คือจะบอกเนี่ยพอเปิดปุ๊บก็จะบอกนะฮะ
Welcome to aiwa.
จะมีเสียงด้วยนะ
Bluetooth mode.
เดี๋ยวผมจะเร่งเสียงใหม่อีกทีนะครับ เดี๋ยวเร่งเสียงไว้เยอะๆเลย เสียงของ aiwa นะครับ
Welcome to aiwa.
นะ Welcome to aiwa นะครับ
Bluetooth mode.
นี่ นะครับอันนี้ผมถ่ายแบบใกล้ๆเลยนะครับให้เพื่อนๆได้เห็นรายละเอียดแบบชัดเจนไปเลย นะครับ เดี๋ยวจะมารีวิวเรื่องเสียงตอนท้ายนะครับ เดี๋ยวนี้เราจะพูดองค์ประกอบโดยรวมก่อน น้ำหนักโอเคนะครับหนักเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับตัวนี้จะเป็นรุ่น60 วัตต์นะครับชื่อรุ่นเดี๋ยวผมจะลงไว้ในคลิปนี้เลยนะครับนะ นี่คือด้านหน้านะครับ ด้านหน้านี่คือจะเป็นแบบ อารมณ์ไม่ใช่ตะแกรงนะครับ เป็นเหมือน ผ้า ที่เขาถักอะ เป็นผ้า น่าจะใช่นะครับ หรือวัสดุอะไรสักอย่างที่มันคล้ายผ้าแต่มันไม่ใช่ผ้า มันเป็นการ ถักนะครับเป็นแบบเนี้ย เวลาดูไกลๆเนี่ยสวยนะ ดูมีมิตินะครับ แล้วก็ตาลายได้เหมือนกันนะฮะ <laughs> นะฮะโลโก้ก็ สวย นะครับ มีความมาตรฐานนะฮะ ดูแบบมีความเป็นแบรนด์ดีอะนะฮะ จริงๆผมดูลำโพง DIY มาเยอะ นะครับ บางตัวที่เสียงดีดีก็มีเยอะแยะ แต่ว่าผมอยากได้แบรนด์นะผมฟัง ตัวแบรนด์นี้มานานแล้ว แล้วก็ไม่ได้มีโอกาสได้ซื้อสักที จนวันนี้ได้ตัดสินใจซื้อนะครับ ก็ด้านหลังนะครับก็จะมี อะไรสติกเกอร์แบรนด์ของ aiwa เนี่ยนะครับ ก็คือจะบอกละเอียดเลย นะครับ ว่าผลิตจากตรงไหน นะครับ บริษัทอยู่เขตตรงไหนมีเบอร์โทรติดต่อ นะครับ มีข้อควรระวัง มีบาร์โค้ดของตัวเครื่องสินค้านำเข้าจากจีนนะครับ จะเป็นบาร์โค้ด นำหน้าด้วย 47 ถ้าประเทศไทยนี่จะขึ้นด้วย รู้สึกว่าจะ8จะขึ้นว่าเป็น 88 นำหน้าจะเป็นสินค้าของไทย อันนี้เขาก็บอกกันนะครับว่าเป็นของจีนนะฮะผลิตในจีน นำหน้าด้วย 40 นำหน้าด้วยเลข 4 กับเลข 7 นะครับ แบตเตอรี่นะครับ 4,000 มิลลิแอมเยอะนะ หลังจากที่ผมใช้มา เดือนกว่าเนี่ย คือเปิดนานหลายวันน่ะ คือเราสายคลาสสิกไม่ได้แบบเปิดแบบเน้นแบบปาร์ตี้ขนาดนั้นนะผม 3-4 วันถึงจะหมดนะครับ ใช้จริงจังเลยนะ ชอบฟังเพลงเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยบางทีก็ต่อไว้เปิดเล่นเกมเพื่อให้มันกระดังๆเงี้ย ใช้ได้ค่อนข้างโอเคสำหรับคนที่มอง รุ่น 30 วัตต์ไว้เนี่ย รู้สึกแบตมันจะประมาณ 2,000 หรือ 2,200 มิลลิแอมเนี่ย ผมอยากให้คุณก้าวกระโดดมาที่ตัว 60 เลยนะครับ เป็นตัวเริ่มต้น ขนาดของมันอะใหญ่กว่ากันไม่มาก แต่ว่าสเปคที่ได้มันเหนือกว่ากันเยอะเลยครับ จากตัวนู้น 30 วัตต์มาเป็น 60 วัตต์ จากแบต 2,000 มาเป็น 4,000 แล้วราคาในแอปส้มอะ ตัวนั้นมันจะอยู่ที่ประมาณ 2,000 ต้นๆ มันห่างกันประมาณ 600-700 อ่ะ ผมว่ากระโดดมาเอารุ่นนี้ดีกว่านะครับ MIX 150 Retro Plus II นะครับ Black นะครับ สีดำก็คือชอบ นะฮะ นี่ก็จะเป็นช่องให้แบบเสียงเบสนะครับ มันออกมีลมมีทางออก ชอบทุกอย่างในคันตัวนี้นะครับ แต่ว่าผมจะบอกก่อนว่าเสียงมันใสสู้ ยี่ห้อ M ไม่ได้นะ ยี่ห้อมา แต่ <laughs> มาอะไรสักอย่างนั่นแหละ มันสู้เขาไม่ได้นะครับ เรื่อง การเล่นดนตรีสดสำหรับใครที่ชอบแบบสายชิลเอาไว้เปิดแคมปิ้ง เสียงแหลมมันสู้เขาไม่ได้ แต่เราสามารถปรับ control ให้มัน พอไปได้ นะครับ ด้วยการปรับแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมปิดแบตไปก่อนเดี๋ยวเปลือง เนี่ยครับ เห็นไหมครับ เสียงแหลมผมปรับไว้เกือบ10เลย เบสนะครับ ผมเบาไว้ประมาณเลข7อย่างเงี้ยถือว่าโอเค ฟังเป็นแบบ sound เสียงกีตาร์อะไรแบบนี้มันโอเคกว่า นะครับ ก็พอไปได้ แต่สำหรับคนที่ชอบสายปาร์ตี้สายเบสผมคิดว่ามันตอบโจทย์อยู่นะ มันก็ไม่ได้น้อยหน้าพวกลำโพง DIY สักเท่าไหร่เลยนะครับ มันโอเคเลยแหละ เบสเบิร์ดมันดีมากดีจนแบบผมต้องเบาอ่ะ ข้อเสียมีไหม ข้อเสียมี <coughs> ขออภัยครับ ข้อเสียมันคือ ตัวลายไม้เนี่ยมันให้ความสวยนะครับ แต่มันไม่ใช่หนัง มันเป็นอารมณ์เหมือนแรปสติกเกอร์หรืออะไรสักอย่างนะ ผมก็ไม่แน่ใจนะ แบบแปะทับไว้อีกทีหนึ่ง ข้อเสียคือมันถ้าไปกระทบกระแทกโดนอะไรเนี่ย มันถลอกง่ายมากนะครับ ซึ่งผมก็ได้มาเนี่ย ผมให้ลูกหิ้วแค่ทีเดียวเองอะไม่รู้เขาไปกระแทกโดนอะไรเนี่ยเห็นไหม มันจะเป็นรอยแบบอย่างนี้เลยอะเธอจะเห็นเนื้อไม้ข้างในเลย ข้อเสียของมันก็คือตัวนี้แหละ น่าจะถลอกง่าย ดูแลรักษายาก ที่จะไม่ให้มันถลอก คุณต้องดูแลดีจริงๆอะนะ ถ้าเปรียบเทียบกับพวกลำโพงที่มันหุ้มหนังอะ เวลากระแทกอะไรมันดูกลืนมากกว่า มันซับได้มากกว่าเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้คือข้อเสียมันที่ผมไม่ชอบ ถ้ามันทำมาเป็นหนังมันจะโอเคมากเลย นะครับ ก็โอเค เดี๋ยวเรามาฟังเสียงของเจ้าตัวนี้ดูนะครับนะ เดี๋ยวเราลองมาฟังแบบเป็น sound เสียงกีตาร์ใสๆก่อนนะครับ อันนี้ผมเร่งไว้ที่ประมาณครึ่งเดียวนะ ของตัว volume นะครับ เดี๋ยวจะเร่งไปสักเลข7 ครับ ก็ เสียงใสอยู่นะ จากตอนแรกที่ผม มาแบบปรับ ง่ายๆเลย มาถึงผมปรับที่เลข8หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นเสียงแหลมเสียงเบส ซึ่งถ้าฟังเพลงแบบเนี้ย มันจะไม่ได้เสียงแบบนี้เลย มันจะแบบเบสแน่นเกินไป มันจะขาดความเป็นอะคูสติกอะนะ มันไม่ได้นะครับ จนผม ก็ยังคิดว่าอย่างว่าแหละลำโพงเราแค่ เท่าไหร่อ่ะ 3,000 กว่าบาท มันจะไปสู้ตัวละเป็นหมื่นได้ไง แต่พอลองมาปรับแก้ดูนะครับ จากสูตรที่ผมปรับเนี่ยนะฮะ ก็แบบเนี่ย เสียงแหลมผมปรับที่เลข9นะครับ เสียงเบสนะ จากที่เลข8ผมลดมาเหลือเลข7นะครับ ก็ทำให้เสียงมันใสขึ้นนะครับ ค่อนข้าง หูผมก็ไม่ได้แบบ อะไรขนาดนั้นนะเนาะ แต่รู้สึกว่ามันก็โอเคแล้วอะ จากที่เราเคยไปฟังของพวกมา ยี่ห้อมาอันนั่นแหละครับนะ ไม่อยากพูดยี่ห้อเขาเข้ามาในนี้นะครับ นะที่ตัวเราเป็นหมื่นนะก็แทบไม่หนีกับเขาเท่าไหร่เลยนะครับ แต่ว่าถ้าให้ฟังกันตรงๆก็อาจจะ มันสู้เขาไม่ได้อยู่แล้วแหละเนาะลำโพง 3,000 กว่าบาทกับตัวหมื่นกว่าบาทนะครับ แต่ว่าเท่าที่ผมลองเปิดเนี่ยเพื่อนๆก็ตัดสินใจดูนะว่าเสียงโอเคไหมแต่สำหรับผมว่ามันดีแล้วอะนะครับ กับเกณฑ์ราคาประมาณนี้ได้เสียงขนาดนี้มันไม่เหมือนพวกลำโพงก๊อปปี้ที่คุณเคยซื้อมาหลักร้อยแน่ๆ เสียงมันดีกว่ากันเยอะนะครับ แล้วก็ ผมจะมาทดสอบเป็นแบบอารมณ์แบบเพลงปาร์ตี้ปาร์ตี้แบบหรือว่าเป็นเบสแรงๆนะครับ เดี๋ยวจะลองเปิดให้เพื่อนๆฟังนะครับ ลองมา ฟังเพลง
I feel like I'm losing my mind.
เบสเยอะๆมั่งนะครับ
Is everybody in the world blind?
อันนี้เร่งไว้ครึ่งเดียวเดี๋ยวจะเร่งขึ้น
Please, Lord, give me a sign, a sign.
มานะครับ
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
I wanna be the greatest. Everybody on the fake shit. I look around and feel like everybody is the fakest. I make this every day and I'm impatient, hoping one day I blow up from the basement. Statement, the top is so vacant. I don't hear shit that I think is amazing. Waiting for my day when I'm playing sold out shows for 1,000 faces. Hey, give me that crown, get in my way and to be put down. It ain't your place, all this my town. If I want that shit, then I'll get it right now. I'm losing it, the noose it fits, some losing shit, a stupid myth. You choose to live or choose to dip, you choose to fight or lose your grip and lose a gift. Oh.
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign.
Yeah. There's no mercy in this world, just hunger thirsty persons in different versions. Each new update, that shit worsens. Why? Pull back the curtain and you'll see the different vermin. We all have different burdens that all seem to cause disturbance. Yo, so do me a favor, don't treat me like a neighbor. Don't need the different flavors of your problems just to savor. I've got my own issues, I need a comb to get through. Don't need to groan with you, just go get your own tissue.
I feel like I'm
โอเคครับ ก็ น่าจะเท่านี้พอนะครับ เบสที่เปิดก็เป็นสูตรเดิมที่ผมเคยปรับไว้นะครับ ก็อยู่แค่นี้ครับ เลข7นะครับ ปรับไว้แค่เบสแค่7นะครับ เสียงแหลมนี่เปิดไว้9นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็ เผื่อจะทำให้เพื่อนๆหลายคนตัดสินใจได้นะครับว่า ซื้อดีไหมสำหรับเจ้ารุ่นนี้นะครับ นะ โอเคครับ ยังไงก็มาชมการรีวิวสินค้าของผมได้อีกนะครับ ผมก็ถ้ามีอะไร ที่มันน่าจะรีวิวเดี๋ยวผมก็จะมารีวิวอีกนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับ ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ สวัสดีครับ